สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 นะครับ ต่อจาก EP ที่ผ่านมานะครับ คือ โมดูลบลูทูธที่ผมได้รีวิวไปนะครับ ที่ผมบอกว่า จะแปลงใส่ให้ของลูกค้านะครับ ก็คือนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ยังจำหน้าตาได้ไหมครับ ก็ผมจะอันนี้ผมวางระบบไว้แบบคร่าวๆนะครับ แต่ก็สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เหลือประกอบและเก็บงานนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดโมดูล ของตัวเครื่องนะครับ ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ นี่เป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็คือผมใช้ไฟเลี้ยงนะครับ จาก อันนี้ สายแบตเตอรี่นะครับ มันเป็นซ็อกเก็ตนะครับ ผมเสียบซ็อกเก็ตเดิมเพื่อที่จะได้ชาร์จได้นะครับ แล้วก็พอดี ไมโคร USB ตัวนี้นะครับ ของลูกค้าตัวเก่านะครับ มันขาด้านหลังมันหักนะครับ คือ อาจจะเสียบแรงไปนะครับ ขามันหัก ตัวนี้ผมก็จะ ได้ทำการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป่าเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับ เป็นพอร์ตใหม่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ไฟเลี้ยงต่อที่จำเป็นจะต้องเอาบอร์ดเดิมด้วยก็เพื่อว่าที่จะได้ เสียบชาร์จแบตเตอรี่ได้จากที่เดิมนะครับ ก็คือเสียบชาร์จได้จากตรงนี้ที่เดิมเลย เพราะว่าผมเปลี่ยนพอร์ตให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสาย ไฟนะครับ สายไฟ แบตเตอรี่นะครับ เพื่อมาเข้า สวิตช์นะครับ เข้าสวิตช์ ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็สายด้านนี้ก็เป็นสายจากสวิตช์นะครับ เพื่อที่ จะมาเสียบ ตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้ของบอร์ดใหม่ บอร์ดโมดูลบลูทูธตัวใหม่นะครับ ก็คือ สายสองเส้นนี้ก็คือเอาไฟแบตเตอรี่มา แล้วก็มาผ่านสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ปิดเปิดโมดูลตัวนี้นะครับ แล้วก็ตอนประกอบแล้วก็อันนี้มีปลั๊กเสียบเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาปลั๊กมาเสียบที่นี่ตอนประกอบนะครับ อันนี้เป็นสายลำโพงนะครับ สายลำโพงแล้วก็สายขวาเลยนะครับ เสียบได้ปกตินะครับ เสียบได้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะประกอบนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จ เดี๋ยวเรามารอฟังเสียงตอนประกอบเสร็จกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวโมดูลบลูทูธนะครับ แปลงใส่ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนเรื่องการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ชาร์จจากที่เดิมได้นะครับ เพราะว่าเปลี่ยนพอร์ต USB ให้แล้วนะครับ พอร์ตเดิมของลูกค้าชำรุดนะครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ เราก็ เปิดสวิตช์ที่ด้านหลังนะครับ เปิดสวิตช์ที่ด้านหลังเครื่องขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาโทรศัพท์นะครับ มาเชื่อมต่อค้นหาบลูทูธนะครับ ก็คือ ชื่อบลูทูธจะเป็นชื่อนี้นะครับ ผมได้เชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูครับ สักครู่นะครับ
断开。蓝牙连接成功。
เชื่อมต่อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเป็นเพลงให้ฟังนะครับ ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะฮะโอเคนะจ๊ะ ไม่กินไข่เราไม่นอน ห่วยมันเป็นจังใดล่ะไม่ใช่อันนี้แม่คือมันอยากนำแท้ชีวิตของผู้อื่นก็เสิร์ฟแกงบอกเอ็กซ์ดูทุกวันละคือเดี๋ยวสิได้สะเออ
ที่จริงเสียงมันดังมากนะครับ แต่ไม่รู้ในโทรศัพท์จะได้ยินแค่ไหนนะครับ ครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับพอดีกลัวติดเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าผมจะลงในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ